เสียงโทรศัพท์สายด่วนดังขึ้นบน Air Force One ในขณะที่โลกกำลังจับตามองด้วยความระทึก ปลายสายไม่ใช่พันธมิตรที่คุ้นเคย แต่กลับเป็นเสียงจากผู้นำสูงสุดของอิหร่าน ศัตรูคู่อาฆาตที่ประกาศตัวเป็นปรปักษ์กับสหรัฐอเมริกามานานหลายทศวรรษ นี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ที่โดนัลด์ ทรัมป์เปิดเผยด้วยตัวเองว่าพวกเขาโทรหาผม คำพูดสั้นๆ นี้ได้สั่นสะเทือนวงการการทูตและสร้างความตกตะลึงไปทั่วโลก เพราะมันหมายความว่ากำแพงแห่งความเกลียดชังกำลังจะพังทลายลง หรือนี่อาจจะเป็นสัญญาณของความสิ้นหวังขั้นสูงสุดจากกรุงเตหะรานกันแน่ ในขณะที่ผู้นำกำลังพยายามเจรจาอย่างลับๆ บนท้องถนนของอิหร่านกลับเต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือด และเสียงกรีดร้องของผู้คน เศรษฐกิจของประเทศกำลังดิ่งลงเหวอย่างไม่มีที่สิ้นสุด เงินในกระเป๋าของประชาชนกลายเป็นเพียงเศษกระดาษไร้ค่า เมื่อเทียบกับดอลลาร์ และความอดทนของผู้คนก็ขาดสะบั้นลง รัฐบาลกำลังเผชิญกับทางตันที่ไม่มีทางออก ทั้งแรงกดดันจากมาตรการคว่ำบาตรที่บีบคั้นหัวใจ และไฟแค้นของประชาชนที่ลุกโชนเผาผลาญทุกอย่างที่ขวางหน้า แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น ไม่ใช่แค่การประท้วง หรือความล่มสลายทางเศรษฐกิจ แต่มันคือเส้นแดงที่สหรัฐอเมริกากำลังขีดขึ้นใหม่ ทรัมป์ไม่ได้แค่รับสาย แต่เขากำลังส่งคำเตือนสุดท้ายที่อาจหมายถึงจุดจบของระบอบการปกครองในปัจจุบัน หากมีการข้ามเส้นนี้ กองทัพสหรัฐอาจจะไม่ใช่แค่นั่งดูอยู่เฉยๆ อีกต่อไป เบื้องหลังสายโทรศัพท์ปริศนานี้ซ่อนความลับอะไรไว้ ทำไมอิหร่านถึงยอมก้มหัวในเวลานี้ และชะตากรรมของตะวันออกกลางจะเปลี่ยนไปตลอดกาลหรือไม่ นี่คือเรื่องราวเบื้องลึกที่คุณต้องรู้ก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป คำประกาศของประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์บนเครื่องบินประจำตำแหน่ง Air Force One เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ไม่ใช่เพียงแค่การแจ้งข่าวธรรมดา แต่มันคือการทิ้งระเบิดทางการทูตใหญ่ลงกลางกรุงเตหะราน ทรัมป์เปิดเผยต่อสื่อมวลชนด้วยท่าทีที่มั่นใจว่า ผู้นำของสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านได้ติดต่อมายังรัฐบาลสหรัฐ เพื่อแสดงความประสงค์ที่จะเข้าสู่กระบวนการเจรจา ประโยคที่ว่า พวกเขาต้องการเจรจานั้นมีความหมายลึกซึ้งกว่าที่เห็น เพราะตลอดหลายทศวรรษที่ผ่านมา ความสัมพันธ์ระหว่างสองชาตินี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและการเผชิญหน้า การที่ฝ่ายอิหร่านเป็นผู้ยกหูโทรศัพท์หาศัตรูหมายเลขหนึ่งก่อน จึงถือเป็นปรากฏการณ์ที่ผิดปกติอย่างยิ่ง นักวิเคราะห์สถานการณ์โลกมองว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่อิหร่านสงบสุข แต่เป็นผลพวงโดยตรงจากนโยบายแรงกดดันสูงสุด ที่วอชิงตันใช้บีบคั้นรัฐบาลเตหะรานมาอย่างต่อเนื่อง การติดต่อครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่ากำแพงความแข็งกร้าวของระบอบการปกครองอิสลามกำลังเริ่มแตกร้าวจากภายใน วิกฤตการณ์ประท้วงที่ลุกลามไปทั่วประเทศ เปรียบเสมือนไฟที่ลนก้นผู้นำอิหร่าน จนพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องหันหน้าเข้าหาศัตรู เพื่อหาทางรอด การยอมเจรจาในขณะที่บ้านเมืองกำลังลุกเป็นไฟ คือการส่งสัญญาณยอมแพ้กลายๆ และเป็นการยอมรับว่ามาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐนั้นมีประสิทธิภาพรุนแรงเพียงใด อย่างไรก็ตาม หลายฝ่ายยังคงตั้งคำถามว่า นี่คือความต้องการเจรจาที่แท้จริง หรือเป็นเพียงกลยุทธ์ซื้อเวลาของรัฐบาลอิหร่าน เพื่อลดแรงกดดันจากนานาชาติ ในขณะที่พวกเขากำลังใช้กำลังปราบปรามประชาชนในประเทศ และในมุมกลับกัน การที่ทรัมป์รีบออกมาประกาศข่าวนี้ อาจเป็นจิตวิทยาขั้นสูงเพื่อตอกย้ำให้ผู้ประท้วงในอิหร่านเห็นว่า รัฐบาลของพวกเขากำลังอ่อนแอและสิ้นหวังถึงขีดสุด การเดินหมากเกมนี้ของสหรัฐจึงเต็มไปด้วยความซับซ้อนและเล่ห์เหลี่ยม ที่ไม่ได้มีเป้าหมายแค่การพูดคุยบนโต๊ะเจรจา แต่เป็นการเขย่าเสถียรภาพของศัตรูให้สั่นคลอนยิ่งกว่าเดิม แม้ว่าประตูแห่งการเจรจาจะแง้มเปิดออก แต่ประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้ขีด เส้นแดง ที่หนาและชัดเจนไว้ด้วยหมึกสีเลือด คำเตือนของเขาดังก้องกังวานไปถึงหูของผู้นำในเตหะรานว่า สหรัฐอเมริกาพร้อมที่จะดำเนินการขั้นเด็ดขาด หากอิหร่านก้าวข้ามเส้นแห่งความอดทนนี้ นั่นคือการสังหารหมู่พลเรือนผู้บริสุทธิ์ การเจรจาทางการทูตอาจกำลังถูกจัดเตรียม แต่ไม่ได้หมายความว่าปืนของกองทัพสหรัฐจะถูกลดระดับลง รายงานข่าวกรองที่หลั่งไหลเข้าสู่ทำเนียบขาวเกี่ยวกับการเสียชีวิตของผู้ประท้วงจากการปราบปรามที่โหดเหี้ยม เปรียบเสมือนสัญญาณเตือนภัยที่ดังขึ้นเรื่อยๆ วอชิงตันกำลังจับตามองทุกฝีก้าว ไม่ใช่ด้วยสายตาของผู้สังเกตการณ์แต่ด้วยสายตาของผู้คุมกฎที่พร้อมจะลงดาบ แหล่งข่าววงในระบุว่า ประธานาธิบดีทรัมป์มีกำหนดการประชุมด่วนกับที่ปรึกษาความมั่นคงระดับสูง เพื่อหารือเกี่ยวกับทางเลือกทางการทูตและการทหาร ในการรับมือกับสถานการณ์นี้คำว่า ทางเลือกทางทหาร ไม่ใช่คำที่ถูกยกขึ้นมาพูดเล่นๆ ในสถานการณ์ที่เปราะบางเช่นนี้ มันสะท้อนให้เห็นว่า สหรัฐกำลังพิจารณามาตรการขั้นรุนแรง เพื่อปกป้องสิทธิมนุษยชน และชีวิตของประชาชน ชาวอิหร่านที่กำลังถูกรัฐบาลของตนเองเข่นฆ่า หากหลักฐานปรากฏชัดว่า รัฐบาลอิหร่านใช้กำลังเกินขอบเขต และทำให้เกิดการสูญเสียชีวิตจำนวนมหาศาล สหรัฐอาจตัดสินใจเข้าแทรกแซง ซึ่งจะเป็นฝันร้ายที่สุดสำหรับระบอบการปกครองของอิหร่าน ความตึงเครียดนี้ไม่ได้อยู่แค่บนหน้ากระดาษหนังสือพิมพ์ แต่มันคือความเป็นจริง ที่กองเรือและฐานทัพสหรัฐในตะวันออกกลางกำลังตื่นตัว การขู่ใช้กำลังทางทหารในครั้งนี้ มีน้ำหนักมากกว่าครั้งไหนๆ เพราะมันถูกผูกโยงเข้ากับความชอบธรรมในการปกป้องพลเรือน รัฐบาลอิหร่านกำลังเดินไต่ลวดเส้นเล็กๆ ที่ด้านล่างคือกองเพลิง หากพวกเขาก้าวพลาด และเลือกที่จะใช้ความรุนแรงขั้นแตกหัก เพื่อรักษาอำนาจ พวกเขาอาจจะต้องเผชิญหน้ากับแสนยานุภาพทางทหารที่ทรงพลังที่สุดในโลก เส้นแดงที่ทรัมป์ขีดไว้นั้นไม่ใช่เส้นชัย แต่เป็นเส้นตายที่อาจเปลี่ยนแผนที่การเมืองของตะวันออกกลางไปตลอดกาล และเวลากำลังนับถอยหลังสำหรับผู้ที่กล้าท้าทายคำเตือนนี้ เบื้องหลังฉากหน้าของการเมืองระดับโลก คือโศกนาฏกรรมที่เงียบงันแต่เจ็บปวดที่สุดของประชาชนชาวอิหร่าน นั่นคือการล่มสลายของระบบเศรษฐกิจที่ทำให้เงินตราประจำชาติกลายเป็นเพียงเศษกระดาษที่ไร้มูลค่า ตัวเลขที่น่าตกใจบนกระดานแลกเปลี่ยนเงินตรา แสดงให้เห็นถึงความหายนะ เมื่อค่าเงินเรียลของอิหร่านดิ่งลงเหวอย่างรุนแรงจนแตะระดับวิกฤตที่ 1 ดอลลาร์สหรัฐนะ มีค่าเท่ากับเงินเรียลจำนวนมหาศาลถึงกว่า 1 44 ล้านเรียล นี่ไม่ใช่แค่สถิติทางเศรษฐศาสตร์ แต่มันคือดัชนีชี้วัดความหายนะ ที่กำลังกัดกินทุกหลังคาเรือนอย่างโหดร้าย ลองจินตนาการถึงภาพ การเดินเข้าไปในตลาดเก่าแก่แห่งกรุงเตหะราน ที่ซึ่งป้ายราคาสินค้าเปลี่ยนไปแทบทุกชั่วโมงด้วยปากกาเมจิก พ่อค้าแม่ค้าต่างมองหน้ากันด้วยความสิ้นหวัง เพราะต้นทุนสินค้าพุ่งสูงขึ้นจนผู้ซื้อไม่สามารถเอื้อมถึง ขนมปัง นม และไข่ไก่ ซึ่งเคยเป็นอาหารพื้นฐานสำหรับการดำรงชีพ กลับกลายเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยสำหรับหลายครอบครัวในชั่วข้ามคืน ชนชั้นกลางที่เคยเป็นกระดูกสันหลังของสังคม และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี ต้องตื่นขึ้นมาพบว่าเงินเก็บทั้งชีวิตของพวกเขาหดหายมูลค่าไปต่อหน้าต่อตา ความมั่นคงที่พวกเขาสร้างมาพังทลายลงเหลือเพียงความว่างเปล่า และหนี้สินที่พอกพูน สาเหตุของหายนะครั้งนี้ ซับซ้อนกว่าที่เห็น มันไม่ได้เกิดจากมาตรการคว่ำบาตรอันหนักหน่วง จากต่างชาติเพียงอย่างเดียว แต่ยังถูกซ้ำเติมด้วยแผลลึกจากการบริหารจัดการภายในที่ผิดพลาด รัฐบาลพยายามผลักดันมาตรการ ปฏิรูปเงินอุดหนุน ครั้งใหญ่ โดยหวังว่าจะช่วยปรับโครงสร้างเศรษฐกิจ แต่ผลลัพธ์กลับกลายเป็นการราดน้ำมันลงบนกองเพลิง การตัดเงินช่วยเหลือราคาสินค้าอุปโภคบริโภคทำให้ค่าครองชีพพุ่งสูงขึ้นอย่างก้าวกระโดดทันที ประชาชนรู้สึกเหมือนถูกหักหลังอย่างรุนแรง เมื่อรัฐบาลที่ควรจะปกป้องปากท้องของพวกเขา กลับกลายเป็นผู้ที่ดึงอาหารออกจากปากของพวกเขาเอง ความโกรธแค้นที่ปะทุขึ้นในวันนี้ จึงไม่ได้เกิดจากอุดมการณ์ทางการเมืองที่จับต้องไม่ได้ แต่เกิดจากสัญชาตญาณพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ นั่นคือความหิวโหยและความหวาดกลัวว่าพรุ่งนี้ลูกหลานของพวกเขาจะไม่มีอะไรกิน มันคือระเบิดเวลาลูกใหญ่ที่รัฐบาลเป็นผู้จุดชนวนขึ้นเองภายในบ้าน และแรงระเบิดของมันกำลังสั่นคลอนรากฐานของประเทศจนถึงแก่น บนท้องถนนที่เคยเป็นเส้นทางสัญจรของผู้คน วันนี้กลับกลายเป็นสมรภูมิเลือดที่สะท้อนความโหดร้ายของสงครามกลางเมือง ที่ไม่ได้รับการประกาศอย่างเป็นทางการ ภาพที่ปรากฏต่อสายตาชาวโลก คือความรุนแรงระดับสูงสุดที่รัฐบาลใช้จัดการกับประชาชนของตนเอง เสียงปืนที่ดังกึกก้องกบ เสียงตะโกนเรียกร้องเสรีภาพ และควันไฟจากการเผาทำลายสัญลักษณ์ของอำนาจรัฐ ได้บดบังทัศนียภาพของเมืองใหญ่ ข้อมูลที่ออกมาจากสองฝั่งนั้น แตกต่างกันราวฟ้ากับเหว ในขณะที่รัฐบาลอิหร่านพยายามควบคุมการนำเสนอข่าวด้วย การประกาศตัวเลขความสูญเสียของเจ้าหน้าที่ความมั่นคงกว่า 100 นาย และเรียกพวกเขาว่า ผู้พลีชีพ เพื่อสร้างความชอบธรรมในการใช้กำลังโต้ตอบ แต่ความจริงที่ถูกเปิดเผยโดยองค์กรสิทธิมนุษยชน สากลกลับเล่าเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัวกว่านั้นมาก รายงานจากองค์กรระหว่างประเทศ และข้อมูลข่าวกรองระบุว่าจำนวนผู้เสียชีวิตที่แท้จริง อาจพุ่งสูงถึงกว่า 500 คน และตัวเลขนี้ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในทุกนาทีที่ผ่านไป สิ่งที่น่าสลดใจที่สุดคือ ในบรรดาผู้เสียชีวิตเหล่านั้น ไม่ได้มีเพียงแค่ชายฉกรรจ์ที่ออกมาต่อสู้ แต่ยังรวมถึงเด็กและเยาวชนบริสุทธิ์อย่างน้อย 9 คนที่ต้องจบชีวิตลงก่อนวัยอันควร เพียงเพราะพวกเขาอยู่ในผิดที่ผิดเวลา หรือเพียงแค่ต้องการเรียกร้องอนาคตที่ดีกว่า รายงานการสังหารพนักงานสมาคมเสี้ยววงเดือนแดง ระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ เป็นเครื่องยืนยันว่าไม่มีใครปลอดภัยในสถานการณ์นี้ แม้แต่ผู้ให้ความช่วยเหลือทางมนุษยธรรม การประกาศวันไว้ทุกข์แห่งชาติของรัฐบาล จึงดูเหมือนละครตบตาฉากใหญ่ ที่พยายามแสดงความเสียใจต่อผู้เสียชีวิต แต่ในขณะเดียวกัน กองกำลังความมั่นคงกลับยังคงเดินหน้ากวาดล้างผู้ประท้วงในจังหวัดต่างๆ อย่างโหดเหี้ยม ตั้งแต่เมืองอิสฟาฮาน ไปจนถึงเคอร์มันชา ภาพวิดีโอที่หลุดรอดออกมาสู่โลกออนไลน์เผย ให้เห็นการใช้กระสุนจริงยิงใส่ฝูงชนมือเปล่า การไล่ล่าจับกุมนักศึกษาในมหาวิทยาลัย และการปะทะกันอย่างดุเดือดในยามค่ำคืนที่สว่างไสวไปด้วยแสงไฟ จากการเผายางรถยนต์ ความพยายามที่จะปิดกั้นอินเทอร์เน็ต และตัดขาดการสื่อสาร ไม่สามารถปกปิดกลิ่นคาวเลือดที่คละคลุ้งไปทั่วประเทศได้ ความตายเหล่านี้ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขทางสถิติ แต่มันคือชีวิตของลูกหลาน พ่อแม่ และเพื่อนฝูงของผู้คน ที่ถูกพรากไปอย่างไม่มีวันกลับ และเลือดทุกหยดที่ไหลรินลงสู่พื้นดินกำลังกลายเป็นเชื้อเพลิงชั้นดีที่โหมกระพือไฟแห่งความแค้นให้ลุกโชนยิ่งขึ้น จนยากที่จะดับลงด้วยคำพูดสวยหรู หรือมาตรการเยียวยาใดๆ ท่ามกลางพายุแห่งความโกรธแค้นที่โมงกระหน่ำ ประธานาธิบดีมาซูด เปเซชเคียน ได้พยายามก้าวออกมาในฐานะนักดับเพลิงผู้ประนีประนอม โดยหวังจะใช้น้ำเย็นเข้าลูบเพื่อดับไฟ ที่กำลังลามเลียเก้าอี้ผู้นำ ในการปราศรัยถ่ายทอดสดที่ถูกจับตามองไปทั่วประเทศ เขาพยายามแสดงท่าทีที่อ่อนลงด้วย การยอมรับว่ารัฐบาลได้ยินเสียงของประชาชน และเข้าใจถึงความเจ็บปวดทางเศรษฐกิจที่ทุกคนกำลังเผชิญ แต่นั่นเป็นเพียงครึ่งหนึ่งของความจริง เพราะในอีกมือหนึ่ง เขาก็ถือไม้เรียวเล่มใหญ่ที่พร้อมจะฟาดฟัน ผู้ที่เขานิยามว่าเป็นผู้ก่อจลาจล โดยกล่าวหาว่าศัตรูภายนอกอย่างสหรัฐและอิสราเอล เป็นผู้ชักใยอยู่เบื้องหลังความวุ่นวายนี้ เพื่อเป็นการยืนยันความตั้งใจที่จะแก้ไขปัญหาปากท้อง รัฐบาลได้ประกาศแผนการปฏิรูปเศรษฐกิจครั้งมโหฬารด้วยการยกงบประมาณกว่า 10,000 ล้านดอลลาร์ที่เคยใช้พยุงราคาสินค้านำเข้า มาแจกจ่ายให้กับประชาชนโดยตรง ตัวเลขที่ถูกประกาศออกมาคือ 1 ล้านโทมัน ต่อคน ฟังดูเหมือนจำนวนเงินมหาศาลที่น่าจะช่วยชุบชีวิตผู้คนได้ แต่เมื่อถอดรหัสผ่านอัตราแลกเปลี่ยนที่พังพินาศ เงินจำนวนนี้กลับมีค่าจริงเพียงแค่ประมาณ 7 ดอลลาร์สหรัฐ หรือเศษเงินที่ไม่เพียงพอแม้แต่จะซื้ออาหารดีๆ สักมื้อสำหรับครอบครัว มันคือมาตรการที่เปรียบเสมือนการเอาพลาสเตอร์แผ่นเล็กๆ ไปปิดปากแผลฉกรรจ์ที่เลือดกำลังไหลทะลัก นักเศรษฐศาสตร์และประชาชนต่างมองเห็นตรงกันว่า นี่คือความพยายามที่น้อยเกินไปและสายเกินไป ค่าใช้จ่ายพื้นฐานในการดำรงชีวิตของครอบครัวชาวอิหร่าน โดยเฉลี่ยพุ่งสูงเกิน 200 ดอลลาร์ต่อเดือนไปแล้ว เงินช่วยเหลือที่รัฐบาลหยิบยื่นให้ จึงเปรียบเสมือนการดูถูกความยากลำบากของประชาชน มากกว่าจะเป็นการช่วยเหลืออย่างจริงใจ แทนที่จะทำให้สถานการณ์สงบลง นโยบาย ประชานิยมยาขม นี้กลับยิ่งตอกย้ำให้เห็นว่า ชนชั้นนำในเตหะรานนั้นหลุดลอยจากความเป็นจริงมากเพียงใด พวกเขาไม่เข้าใจเลยว่าประชาชนไม่ได้ต้องการแค่เศษเงินทาน แต่ต้องการการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างที่รื้อถอนระบบอันเน่าเฟะ และเมื่อความศรัทธาถูกทำลายลงด้วยความหิวโหย เงินเพียงหยิบมือนี้จึงไม่อาจซื้อความจงรักภักดีกลับคืนมาได้ และรังแต่จะกลายเป็นเชื้อไฟไหม้ ที่ทำให้ประชาชน รู้สึกว่าพวกเขากำลังถูกรัฐบาลหลอกลวงซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในขณะที่เตหะรานกำลังสวนเซ อีกฟากหนึ่งของสมรภูมิภูมิรัฐศาสตร์ อิสราเอล ศัตรูหมายเลขหนึ่งตลอดกาล ก็ได้ก้าวออกมาจากเงามืดเพื่อเล่นเกมที่เดิมพันด้วยชะตากรรมของตะวันออกกลาง นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮู ไม่ได้ทำเพียงแค่นั่งมองความวุ่นวายผ่านหน้าจอโทรทัศน์ แต่เขาฉวยโอกาสนี้ ส่งสารถึงประชาชนชาวอิหร่านโดยตรง ด้วยถ้อยคำที่ถูกคัดสรรมาอย่างดีเยี่ยม เพื่อตอกย้ำความแตกแยกในสังคมอิหร่าน คำประกาศที่ว่า เราอยู่เคียงข้างคุณ และโลกทั้งโลกชื่นชมความกล้าหาญของคุณ ไม่ใช่แค่คำหวานหูทางการทูต แต่มันคืออาวุธทางจิตวิทยาที่ทรงอานุภาพ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อทำลายความชอบธรรมของระบอบการปกครองอิสลาม และปลุกระดมให้ผู้ประท้วงรู้สึกว่า พวกเขามีพันธมิตรที่ทรงพลังหนุนหลังอยู่ สิ่งที่น่าจับตามองที่สุดคือท่าทีของมอสซาด หน่วยข่าวกรองระดับตำนานของอิสราเอล ที่ประกาศตัวอย่างชัดเจนว่าการสนับสนุนนี้ไม่ได้มีแค่ในนาม แต่เป็นการอยู่ด้วยกันในพื้นที่ คำพูดกำกวมนี้สร้างความหวาดระแวงขั้นสูงสุดให้กับผู้นำอิหร่าน เพราะมันบ่งบอกถึงความเป็นไปได้ที่สายลับและการปฏิบัติการลับอาจกำลังแทรกซึมอยู่ในกลุ่มผู้ประท้วง เพื่อขับเคลื่อนสถานการณ์ให้รุนแรงยิ่งขึ้น ในขณะเดียวกัน กองทัพอิสราเอลก็ไม่ได้ประมาท พวกเขาเตรียมพร้อมรับมือกับการตอบโต้ด้วยขีปนาวุธจากสุนัขจนตอกอย่างอิหร่านอย่างเต็มรูปแบบ ระบบป้องกันภัยทางอากาศถูกยกระดับสู่สถานะสูงสุด เพราะพวกเขารู้ดีว่าสัตว์ร้ายที่บาดเจ็บมักจะดุร้ายที่สุดเสมอ ลึกลงไปในเกมการเมืองนี้ คือความทวิลหา อดีตที่หวานชื่น เนทันยาฮูวาดฝันถึงวันที่อิหร่านจะเป็นอิสระจากระบอบเผด็จการศาสนา และทั้งสองชาติจะกลับมาจับมือกันเหมือนก่อนการปฏิวัติปี 1979 ยุคสมัยที่เปอร์เซีย และยิวเคยเป็นพันธมิตรที่แน่นแฟ้นที่สุดในภูมิภาค การสนับสนุนของอิสราเอลในครั้งนี้ จึงไม่ใช่เรื่องของมนุษยธรรมเพียงอย่างเดียว แต่มันคือยุทธศาสตร์ระยะยาวเพื่อเปลี่ยนระบอบ regime change โดยไม่ต้องใช้ทหารของตนเองแม้แต่คนเดียว การยืมมือประชาชนชาวอิหร่านให้โค่นล้มรัฐบาลของพวกเขาเอง คือชัยชนะที่หอมหวานและคุ้มค่าที่สุดที่อิสราเอลปรารถนา แต่คำถามสำคัญคือ การสนับสนุนจากศัตรูของรัฐจะช่วยให้ผู้ประท้วงแข็งแกร่งขึ้น หรือจะกลายเป็นข้ออ้างให้รัฐบาลอิหร่านใช้ ปราบปรามพวกเขาหนักกว่าเดิมในข้อหา กบฏขายชาติ กันแน่ ในเวทีระดับโลก สหประชาชาติได้ออกมาเคลื่อนไหวด้วยท่าทีที่เต็มไปด้วยความกังวล แต่ก็ดูเหมือนจะเป็นเสียงตะโกนที่แผ่วเบา เมื่อเทียบกับเสียงปืนในกรุงเตหะราน อันโตนิโอ กูเตเรส เลขาธิการใหญ่สหประชาชาติ ได้แสดงความตกใจ ต่อรายงานการใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุของเจ้าหน้าที่รัฐ โดยเรียกร้องให้มีการสอบสวนอย่างโปร่งใสและยุติการนองเลือดทันที นี่คือภาษาทางการทูตมาตรฐานที่โลกคุ้นเคย แต่สำหรับผู้ที่กำลังเผชิญหน้ากับกระสุนจริงบนท้องถนน คำแถลงการณ์เหล่านี้อาจดูห่างไกลจากความช่วยเหลือที่จับต้องได้จริง ประเด็นที่น่าจับตามองที่สุดคือการที่สหประชาชาติออกมาเรียกร้องให้รัฐบาลอิหร่านยุติ การปิดกั้นอินเทอร์เน็ต ซึ่งถือเป็นยุทธวิธีสกปรกที่เผด็จการยุคใหม่นิยมใช้ เพื่อตัดหูตัดตาชาวโลก และปกปิดหลักฐานอาชญากรรมที่พวกเขาก่อขึ้น การตัดสัญญาณการสื่อสารไม่เพียงแต่ทำให้ผู้ประท้วงไม่สามารถรวมตัวกันได้ แต่ยังทำให้เสียงร้องขอความช่วยเหลือถูกกลืนหายไปในความมืดมิด แม้ว่าองค์กรสิทธิมนุษยชนจะพยายามกดดันอย่างหนัก แต่ดูเหมือนว่ากำแพงแห่งความโดดเดี่ยวที่อิหร่านสร้างขึ้น จะหนาเกินกว่าที่มาตรการคว่ำบาตรหรือคำตำหนิทางศีลธรรม จะเจาะเข้าไปได้ง่ายๆ สถานการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความจริงอันโหดร้ายของการเมืองโลก ที่แม้ประชาคมโลกจะรุมประณาม แต่ในทางปฏิบัติ รัฐบาลเตหะรานยังคงสามารถดำเนินนโยบายกำปั้นเหล็กต่อไปได้ ตราบเท่าที่พวกเขายังควบคุมกองทัพได้ การตอบสนองของนานาชาติจึงเป็นเพียงแรงกดดันภายนอก ที่อาจทำให้อิหร่านโดดเดี่ยวทางเศรษฐกิจและการทูตมากขึ้น แต่คำถามสำคัญคือ แรงกดดันเหล่านี้จะแปรเปลี่ยนเป็นการกระทำที่หยุดยั้งความตายได้จริงหรือไม่ หรือจะเป็นเพียงบันทึกหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์ ที่โลกยืนมองโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นโดยไม่สามารถทำอะไรได้เลย เมื่อชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ทั้งหมดถูกนำมาวางต่อกัน ภาพที่ปรากฏขึ้นคือทางแยกแห่งชะตากรรมที่อันตรายที่สุดสำหรับอิหร่าน คำถามสำคัญที่ไม่ได้อยู่แค่ในห้องประชุมสภาความมั่นคง แต่ดังก้องอยู่ในใจของประชาชนทุกคนคือ จุดจบของเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร นักวิเคราะห์ยุทธศาสตร์มองเห็นฉากทัศน์ที่เป็นไปได้อยู่ ไม่กี่ทาง และน่าเศร้าที่เกือบทุกเส้นทางล้วนปูด้วยความเจ็บปวด ทางเลือกแรกและมีความเป็นไปได้สูงที่สุด คือ การที่รัฐบาลจะยกระดับสถานะสู่การเป็น รัฐทหารเต็มรูปแบบ โดยกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม IRGC จะเข้ามามีบทบาทเบ็ดเสร็จในการควบคุมประเทศ เพื่อรักษาอำนาจของผู้นำสูงสุด พวกเขาอาจเลือกที่จะบดขยี้การประท้วงจนราบคาบ โดยไม่สนใจเสียงประณามจากโลกภายนอก ซึ่งนั่นจะเปลี่ยนอิหร่านให้กลายเป็นคุกเปิดขนาดใหญ่ ที่ปกครองด้วยความหวาดกลัว ทางเลือกที่สองที่น่ากลัวยิ่งกว่า คือการลุกลามกลายเป็น สงครามกลางเมือง หากความแตกแยกในกองทัพเกิดขึ้นจริง หรือหากมีกลุ่มติดอาวุธได้รับการสนับสนุนจากภายนอกเข้ามาแทรกแซง อิหร่านอาจกลายเป็นซีเรียแห่งใหม่ที่เต็มไปด้วยซากปรักหักพัง และการนองเลือดที่ไม่มีวันสิ้นสุด และสุดท้าย คือความหวังอันริบหรี่ของการปฏิวัติจากภายใน หรือการเจรจาเปลี่ยนผ่านอำนาจ ซึ่งอาจเป็นเหตุผลที่แท้จริง เบื้องหลังสายโทรศัพท์ลึกลับถึงโดนัลด์ ทรัมป์ การยอมถอยหนึ่งก้าวเพื่อรักษาชีวิตรอด อาจเป็นทางออกสุดท้ายของระบอบการปกครองที่กำลังจนตรอก ไม่ว่าหวยจะออกที่ทางไหน สิ่งที่ชัดเจนคือ อิหร่านกำลังยืนอยู่บนปากเหว การตัดสินใจในไม่กี่วันข้างหน้าของทั้งผู้นำในเตหะราน และทำเนียบขาว จะเป็นตัวกำหนดว่า ประเทศที่มีอารยธรรมเก่าแก่แห่งนี้ จะก้าวไปสู่อรุณรุ่งแห่งเสรีภาพ หรือจะดำดิ่งลงสู่ความมืดมิดของสงครามที่ยาวนาน บทเรียนสำคัญที่เราได้รับจากวิกฤตการณ์ครั้งนี้ คือสัจธรรมที่ว่าไม่มีอำนาจใดจะคงอยู่ได้ตลอดไป หากรากฐานทางเศรษฐกิจและความศรัทธาของประชาชนถูกทำลายลง แม้แต่ระบอบการปกครองที่ดูเหมือนจะแข็งแกร่งที่สุด และมีกองทัพที่น่าเกรงขาม ก็อาจพังทลายลงได้ในชั่วพริบตา เมื่อต้องเผชิญกับพลังแห่งความหิว โหยและความสิ้นหวังของผู้คน อนาคตของอิหร่าน ต่อจากนี้แขวนอยู่บนเส้นด้ายบางๆ ระหว่างการนองเลือดครั้งใหญ่ ที่จะจารึกในประวัติศาสตร์ หรือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญที่คุณและผมจะได้เป็นสักขีพยานพร้อมกันในไม่ช้า คำถามที่ผมอยากฝากไว้ให้ทุกคนร่วมขบคิดคือ คุณคิดว่าสายโทรศัพท์ปริศนาถึงโดนัลด์ ทรัมป์จะนำไปสู่จุดจบของความขัดแย้ง หรือเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของสงครามตัวแทนครั้งใหม่ที่รุนแรงกว่าเดิม และในมุมมองของคุณ การแจกเงินของรัฐบาล จะสามารถซื้อใจประชาชนที่สูญเสียลูกหลานไปได้หรือไม่ มาร่วมแลกเปลี่ยนมุมมองที่เฉียบคมของคุณในคอมเมนต์ด้านล่าง เพราะความคิดเห็นของคุณอาจเปิดมุมมองใหม่ที่เรามองข้ามไป หากคุณไม่อยากพลาดการวิเคราะห์เจาะลึกในทุกความเคลื่อนไหวของโลกที่หมุนไปอย่างรวดเร็ว อย่าลืมกดปุ่มติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อที่คุณจะเป็นคนกลุ่มแรกที่ได้รับรู้ความจริงก่อนใคร และถ้าเห็นว่าข้อมูลนี้มีประโยชน์ โปรดช่วยกันแชร์วิดีโอนี้ออกไปเพื่อส่งต่อความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้อง ขอบคุณที่ร่วมเดินทาง และติดตามเรื่องราวไปกับเราในวันนี้